ชุมชนห้วยกระบอก ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวจีนแคะที่อพยพมาตั้งรกรากนานนับร้อยปีล่วงมาแล้ว โดยได้นำเอาวัฒนธรรมและประเพณี รวมทั้งขนมโบราณ อย่างขนมหว่องฟ้ามู่ปั้น แปลเป็นไทยว่า ขนมดอกไม้สีเหลือง ซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศนำมาแปรรูปทำเป็นขนม ได้รับความนิยมจากชาวบ้านในชุมชน และเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่ตลาดเก่าชุมชนห้วยกระบอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสีเหลืองทองที่มีมันและฟักทองผสมแป้งและวัตถุดิบ ที่นายวิโรจน์ ถาวรกีรติ อายุ 53 ปี เจ้าของร้านอาลี่กอ ตั้งอยู่ในชุมชนห้วยกระบอก เลขที่ 53 หมู่ที่ 9 ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง ได้นำสูตรการทำขนมมาจากบรรพบุรุษ โดยนำถั่วเหลืองมาทำเป็นไส้ด้านใน ปั้นเป็นรูปทรงแบน นำไปนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ก็สามารถนำออกจำหน่ายลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้าน ซึ่งหากกินกับน้ำชาจีนโบราณ จะทำให้รสชาติกลมกล่อม น่ารับประทาน อยู่ที่ร้านร่วมกับขนมที่ขึ้นชื่อของทางร้านอีกหลายชนิด นายวิโรจน์ ถาวรกีรติ เจ้าของร้านอาริกอ กล่าวว่าได้รับสูตรขนมดั้งเดิมมาแต่รุ่นโบราณ บางคนก็ไม่ได้ทำกินกันแล้ว โดยจะเรียกขนมหว่องฟ้ามู่ปั้น ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของชาวจีนที่อพยพมาจากเมืองจีน และมาขึ้นทะเบียนอยู่ที่ห้วยกระบอก บางส่วนก็ไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัด ส่วนมากจะเป็นชาวจีนแคระสำหรับสูตรดั้งเดิมจะเป็นแป้งที่ผสมกับน้ำตาลทรายแดง ใส่เนื้อมัน และจะใส่น้ำเชื่อมพอเดือดจะตักมานวด ใส่กับตัวแป้งออกเป็นสีคล้ายลังกระดาษสีน้ำตาล ส่วนไส้จะเป็นไส้ถั่วเขียวที่นึ่งแล้วนำมาโขลกตำให้ละเอียดนำมาทำเป็นไส้ขนม จึงพัฒนาให้น่ารับประทานมากขึ้น ใช้ตัวมันผสมกับตัวแป้ง ซึ่งจะมีที่เดียวในประเทศที่หาชิมได้ ส่วนไส้ขนมจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม มาปั่นกับถั่วเขียว มาปั้นรวมกัน แล้วนำมากวนจนเป็นเนื้อเดียวกัน มาทำให้ไส้เนียนมากขึ้นนำมาปั้นลงบล็อก แล้วนำใส่ซึ้งนึ่งไม่เกิน 15 นาที ขายชิ้นละ 15 บาท หากกินกับน้ำชาก็จะมีรสชาติออกหวานน้อยมันกลมกล่อม
ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับสมัยก่อนนะจะเป็น แป้งที่ว่าผสมน้ำตาลทรายแดง ใส่เนื้อมันในน้ำเชื่อมแล้วพอน้ำเชื่อมเดือดปุ๊บก็ตักน้ำเชื่อมตัวไอ้ตัวนั้นน่ะเอามานวดกับแป้ง มันจะเป็นสีออกคล้ายๆลังกระดาษสีน้ำตาล แล้วไส้นี่เป็นไส้ถั่วเขียว ไส้ถั่วเขียวเนี่ยจะเป็นไส้ถั่วเขียวนึ่งใหม่ๆแล้วก็เอามาตำๆแล้วก็เอามาใส่โรยน้ำตาลแล้วทำเป็นไส้ มันจะหยาบๆผมก็เลยคิดค้นว่าเอาเข้ายุคปัจจุบันเอาให้มัน ดูน่ากินมากขึ้น ก็ใช้เนื้อมันผสมเต็มที่เลยกับตัวแป้ง สีเหลืองก็ใช้เนื้อฟักทองเอาให้เป็นเข้ากับชื่อขนมว่าหว่องฟ้าหมูปั้นดอกไม้สีเหลืองก็ให้เป็นเหลืองจริงๆเลย ส่วนไส้เนี่ยถ้าเกิดเป็นไส้แบบโบราณหยาบๆครับคนรุ่นใหม่แต่สมัยนี้เขายังไม่ทาน เขาจะทานอะไรที่ว่าออกเนียนๆ ผมก็เลยไปทำขึ้นมาใหม่พัฒนาตัวไส้ขึ้นมาใหม่ ให้ดีกว่าเก่า ก็เหมือนบรรพบุรุษคือว่าให้เรามา1 บาทเราก็ต้องสะสมให้ต่อไปต่อยอด 2-3 บาท 10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
นางนภศร ศกศรีวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าหลังมีพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเทศบาลตำบลกรับใหญ่และหลายภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมต่อยอดภูมิปัญญาทางด้านผลิตภัณฑ์สิ่งแรกที่เจอคือเรื่องของการเชิดสิงโตหลังจากพูดคุยกับพื้นที่ว่าการเชิดสิงโตได้สูญหายไปนานกว่า 50 ปีแล้วจึงได้มีการรื้อฟื้นโดยกระบวนการมีส่วนร่วมซึ่งในชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากมายใบโกดจุฬาลัมพาที่พัฒนาต่อยอดได้หลากหลายทั้งนำมาทำขนมเหง่ปั้นขนมโกดจุฬาลัมพันและเครื่องดื่มสมุนไพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ปียาพรทองผุดอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกล่าวว่าโครงการจัดการการขับเคลื่อนทุนวัฒนธรรมแบบมีส่วนร่วมเพื่อสร้างจิตสำนึกรักถิ่นของชุมชนโบราณย่านตลาดเก่าห้วยกระบอกรอยต่อ3จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีและนครปฐมมีหลายภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนมาช่วยกันฟื้นวัฒนธรรมเรื่องการเชิดสิงโตจีนแคะฮักกาซึ่งเป็นชุมชนจีนและฮักกาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่นี่มีชื่อเสียงด้านอาหารที่หลากหลายเช่นขาหมูห้วยกระบอกต้มฉ่อยกรกระดูกหมูผัดฉ่อยกรคล้ายกับต้มจับฉ่ายจะมีแบบแห้งและแบบมีน้ำรสชาติอร่อยโดยฉ่อยกรหรือผักกาดตากแห้งเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารของชาวจีนแคะและยังมีอาหารอีกหลากหลายอย่าง
สิ่งที่เราได้สร้างการมีส่วนร่วมจากการที่เรามาฟื้น วัฒนธรรมในเรื่องของการเชิดสิงโตจีนแคะฮักกา เนื่องจากว่าทุนวัฒนธรรมที่นี่ก็คือเป็นชุมชนจีนแคะฮักกาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ แล้วก็การฟื้นครั้งนี้ค่ะก็เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่า สร้างการมีส่วนร่วมก็คือเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะมาฟื้น แบบดั้งเดิมแล้วก็
มา
ถ่ายทอดไปยังเด็กแล้วเราก็ใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านมวยไทยศาสตร์ทางด้านท่องเที่ยวศาสตร์ทางด้านสังคมศึกษาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะเข้ามาบูรณาการตลอดจนศาสตร์ทางด้านในเรื่องของศิลปะเนื่องจากว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมเราก็เอาศาสตร์ต่างๆอันนี้ที่เป็นองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยมาช่วยกันพัฒนาและต่อยอดทุนของ ชุมชนที่มีออกมาเป็นผลงานศิลปะออกมาเป็นอาหาร พื้นถิ่นที่รับการออกแบบสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกออกมาเป็นเสื้อยืดออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะต่างๆแล้วก็สิ่งเหล่านี้ค่ะเราก็ขยายผลไปยังนักเรียนในพื้นที่3โรงเรียนยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนชุมชนห้วยกระบอกนะคะสามัคคีวิทยาโรงเรียน
ตัว บรรจุภัณฑ์ นะคะ
กับใหญ่ว่องกุศลกิจโรงเรียนอนุบาลกับใหญ่ซึ่งทุกโรงเรียนนะคะแล้วก็ทั้งครูแล้วก็นักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งผลการดำเนินงานครั้งนี้อาจารย์
กับใหญ่ว่องกุศลกิจ
หนอเนี่ยนะคะแล้วก็ทาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งในนามราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเราเชื่อว่า จะเป็นการกระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ช่วยทั้งในเรื่องของการสืบสานอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาของท้องถิ่นแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่เยาวชนแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเยาวชนรักถิ่นได้
รักถิ่นแล้วก็เป็น ในเรื่องของรายได้
ค่ะ
นะคะ ส่งเสริมให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้เห็นได้ชัดค่ะเพราะอย่างวันนี้ผลิตภัณฑ์ขายได้ขายดีค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นายวิโรจน์ ถาวรกิรติ เจ้าของร้านอาลีกอ 099 391 4848 ค่ะ